เมืองน่านมีอะไรดี มีวัด มีธรรมชาติ มีของกิน มีวัฒนธรรม มีประวัติศาสตร์
ที่นี่ นันทบุรีศรีนครน่าน เมืองเก่าที่มีชีวิต เมืองที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา โอบกอดด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ที่จะนำไปสู่การเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ใครๆ ก็บอกว่า ที่นี่เมืองน่านของเราน่าอยู่ มีธรรมชาติที่สวยงาม ภูเขาเขียวขจี และวัฒนธรรมที่งดงาม
แข่งเฮือลือเลื่อง เมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์ แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง แต่จะมีใครให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งต่าง ๆ เหล่านี้ ที่นี่โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผ่านการปฏิบัติจริง ลงพื้นที่จริง และลงมือปฏิบัติจริง ภาคภูมิใจเมื่อได้เผยแพร่ให้คนอื่นเห็นว่าบ้านของเรามีอะไรดี
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ ทีมแคร์สตูดิโอ โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม จังหวัดน่าน
หมู่เฮาละอ่อนน่าน อยากหื้อคนน่านร่วมอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้สู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมน่าน คนน่านบ่ฮักแล้วจะหื้อไผมาฮัก